โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาดูในส่วนของการ demo GstarCAD สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Canva แบบใหม่นะครับ หรือว่าเป็น Presentation ของตัว GstarCAD สองพันยี่สิบสาม แบบใหม่นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของทางเซลล์พูดนะครับ ตัวนี้ อ่า โอเค อันนี้ก็ขออนุญาตข้ามนะครับ ในส่วนของที่เซลล์เป็นการพูดนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค อ่า เรามาดูตัวข้อดีหรือว่า Benefit ของตัว Gstar ในตัว สองพันยี่สิบสาม กันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ในส่วนของ สองพันยี่สิบสาม ก็จะมีการเพิ่มตัว Navi Cube นะครับ ที่รูปแบบที่เป็น Rubik นะครับ แบบนี้นะครับ ที่ทาง User Request มานะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มมาให้แล้วครับใน สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะครับ ต่อมาก็จะสามารถ Customize ตัว Tool Palette ต่างๆ ได้นะครับ โอเค แล้วก็จะมีการ Reset Setting to Default นะครับ ก็จะเป็นการ Restore ของตัวโปรแกรมนั่นเอง แล้วก็จะมีการ Import Export ไฟล์ เอส วี จี ไฟล์ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัวฟังก์ชันนะครับ พิเศษของตัว GstarCAD นะครับ ก็จะมีพวก Drawing Compare นะครับ CAD Table to Excel นะครับ ภาพขยาย Detail รวมไปถึงการรันตัวเลขหรือเรียกกันว่า Incremental Copy นะครับ โอเค ในส่วนนี้ขออนุญาตไปดูในส่วนของตัวโปรแกรมเลยนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ เปิดตัวโปรแกรม สองพันยี่สิบสาม ขึ้นมา อย่างที่ผมเรียนให้ทราบตัวนี้นะครับ มี Navi Cube ตรงนี้แล้ว อ่า ก็สามารถปรับเปลี่ยนมุมมองได้เลย ที่ด้านนี้นะครับ โอเค นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมีการตั้งค่าตัว Tool Palette นะครับ ตัวนี้บางครั้งพวก Tool Palette นะครับ อาจจะเกะกะหรือว่าอาจจะใหญ่ไปเล็กไปหรือว่าหนาไป เราก็สามารถตั้งค่าตัว Tool Palette นี้ได้นะครับ โดยลากออกมาก่อนนะครับ อ่า แล้วก็จะมีรูปเฟืองตรงนี้นะครับ ให้ตั้งค่านะครับ ก็จะมีพวก Auto Hide นะครับ ปรับความหนาความบางได้นะครับ ตรงนี้ อ่า ตัวนี้นะครับผมก็จะใช้เป็นตัว Auto Hide นะครับ เพื่อซ่อนแบบนี้เลย อ่า มันจะได้ดูหน้าตัวหน้าโมเดลหรือว่าหน้า Drawing นะครับ มันจะได้ดูแบบว่าใหญ่ขึ้น แล้วก็มีพื้นที่ในการเขียนเยอะเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ เดี๋ยวก็จะให้ดูตัวเป็นที่เป็นตัว demo นะครับของตัว GstarCAD นะครับ ขออนุญาตเปิดไฟล์นะครับ โอเค ในส่วนนี้ อ่า โอเค ตัวนี้ อ่า อันดับแรกนะครับก็จะเป็นไฟล์ในลักษณะนี้นะครับ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นตัวอ่าที่ชื่อว่าอ่า drawing compare นะครับ ถ้านะครับปกติการ compare แบบนะครับ บางทีเราก็มีการแก้ไขตรงไหนนะครับ เราก็ต้องเอาโน้ตหรือว่า สร้างคาวมาวงไว้อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้รู้ว่าการแก้เป็นการแก้ไข หรือไม่นะครับก็จะเป็นการปริ้นสอง drawing นะครับ มาเปรียบเทียบกันนะครับ แต่ตัวนี้จะมีคำสั่งที่ช่วยในการ compare แบบได้เร็วขึ้น แล้วก็ถูกต้องแม่นยำมากขึ้น เป็นยังไงอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อันดับแรกผมขออนุญาต save as ตัวนี้เป็น revise ที่ หนึ่ง ก่อน rev ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ต่อมาผมก็จะได้มีการเปลี่ยนแปลงแบบแก้ไขแบบด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับตรงนี้นะครับ มันผมขออนุญาต move นะครับรูเจาะตรงนี้นะครับ move ขึ้นไปสักอ่าห้ามิลอ่าสองมิลนะครับ ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็ move ลงมา สอง มิลเหมือนกันนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ก็จะมีการลบนะครับ ตัวรูเจาะออกด้วยนะครับ เช่นผมต้องการลบรูเจาะด้านล่างตรงนี้ออกนะครับอ่าในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนจาก สอง เป็น หนึ่ง โอเค แล้วก็มีการแก้ไขขนาดตัวนี้นะครับ โอเค จากตัวนี้อ่าตัวนี้ property นะครับ ตัว radius จะอยู่ที่ ห้า ผมเปลี่ยนเป็น ห้าจุดศูนย์สอง บางทีนะครับ จุดศูนย์สอง เวลาเราพอตหรือว่าปริ้นออกมานะครับ ขนาดแทบจะใกล้เคียงกันเลย อาจจะพลาดตรงจุดนี้ได้นะครับ โอเค ผมก็ขออนุญาต save as เป็น revise ที่ สอง นะครับจากนั้นเราก็มา compare แบบนะครับ โดยใช้คำสั่งของตัวโปรแกรมนะครับ จะชื่อว่าที่เมนู Express ชื่อว่าตัว Drawing Compare ตัวนี้เลยนะครับ เราสามารถเลือก Revise มาเปรียบเทียบได้ โอ ดี ดับเบิลยู จี ก็คือจะเป็น Revise เก่า หรือว่าเป็น Revise ต้นฉบับ อ่า ผมก็เบ้าไปหา Revise ที่ หนึ่ง เลยนะครับ ส่วน New ดี ดับเบิลยู จี ตัวนี้ก็สามารถเลือกเป็น Revise สอง สาม สี่ ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ User เลยนะครับ ผมขออนุญาตเลือกเป็น Revise ที่ สอง นะครับ มาดูในส่วนของ Option นะครับ ถ้าไฟล์เก่ามีการลบอะไรไปจะเป็นสีแดงนะครับ มีการแก้ไขจะเป็นสีม่วง อ่า ถ้าไฟล์ใหม่มีการเพิ่มจะเป็นสีเขียว มีการแก้ไขจะเป็นสีเหลือง ส่วนในตัวนี้ถ้าไม่มีการแก้ไขใดๆจะเป็นสีเทานะครับ โอเค จากนั้นเราก็กดโอเค แล้วก็กด compare ได้เลย เห็นไหมครับ ตัวไฟล์เก่านะครับ สีม่วงจำได้ไหมครับ ก็จะเป็นการแก้ไขแบบนี้เลยนะครับ สีแดงจะเป็นการลบ เห็นไหมครับ ตัวนี้ ส่วนสีเทาก็คือจะไม่มีการแก้ไขใดๆ ส่วนไฟล์ new ดี ดับเบิลยู จี ก็จะมีตัวสีเหลืองที่เป็นการแก้ไขนะครับ อ่า เราก็สามารถ copy นะครับ ตัวนี้ มาวางไว้ข้างๆกันในลักษณะนี้ก็ได้นะครับ เพื่อเห็นการเปลี่ยนแปลง อ่า แบบนี้ก็จะดูแล้วก็เปรียบเทียบแบบได้ง่ายขึ้น แล้วก็ถูกต้องแม่นยำยิ่งขึ้น อยากรู้ว่ามันแก้ไขไปเท่าไหร่นะครับ หรือว่าถูกต้องไหมเราก็แค่ move ตัวนี้ครับ drawing ไปซ้อนทับกันได้เลย อ่า จากนั้นนะครับเราก็ใช้ เส้นบอกขนาดวัดได้เลยครับ ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ อ่า สีเหลืองอันใหม่ สีม่วงอันเก่านะครับ เราก็จะรู้เลยครับว่าเห็นไหมครับ เปลี่ยนจาก อาร์ ห้า เป็น อาร์ ห้าจุดศูนย์สอง อ่า อันนี้ก็จะถูกต้องแม่นยำยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ user ทำงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งที่ชื่อว่า drawing compare นะครับ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวผมลองวัดขนาดตรงนี้ให้ดู อ่า แบบนี้เลย แล้วข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ เราสามารถ compare เสร็จแล้วก็สามารถปิดได้เลยนะครับ ตัวนี้เขาจะไม่ยุ่งกับไฟล์ต้นฉบับนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟล์ต้นฉบับให้ดูนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ไฟล์ต้นฉบับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เขาจะไม่ไปยุ่งกับไฟล์ต้นฉบับเลย โอเค นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการ compare แบบ ต่อมานะครับก็จะเป็นการทำภาพขยายในส่วนของภาพขยาย detail นะครับ ตรงนี้ปกติการทำภาพขยาย detail เราก็ต้อง Copy นะครับ ในส่วนของภาพขยายที่ต้องการจะขยายออกมาแบบนี้ แล้วก็ใช้วงกลมวงต่างๆนะครับ มันค่อนข้างจะเสียเวลานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีคำสั่งพิเศษนะครับ ในการช่วยทำภาพขยาย detail เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นคำสั่งใน Application Menu นะครับ ชื่อว่าตัวภาพขยาย detail ตัวนี้เลย นะครับ เราสามารถตั้งชื่อ Detail ได้นะครับ เช่นเป็น Detail A แล้วก็ใช้เป็น A ได้เลย พิมพ์ A Enter อ่า A อาจจะซ้ำ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็น B นะครับ ตัวนี้ โอเค เราต้องการขยายจากตรงไหนถึงตรงไหน เราก็สามารถคลิกแล้วก็ลากขึ้นไปในลักษณะนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ Enter นะครับ ต้องการขยายมาเป็น factor เท่าไหร่นะครับ เช่น หนึ่งต่อห้า นะครับ เราก็พิมพ์ ห้า Enter ได้เลย จากนั้นเราก็มาวางตรงหน้า drawing แบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้า หนึ่งต่อห้า มันใหญ่ไปนะครับ ในลักษณะนี้ เราก็สามารถกด delete แล้วก็สามารถทำงานได้ใหม่ หรือว่าทำภาพขยายได้ใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ อ่า เป็น หนึ่ง ต่อ สอง แล้วกันตัวนี้ อ่า หนึ่ง ต่อ สอง enter แล้วก็คลิกวางนี่นะครับ เขาก็จะขยาย detail มาให้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว detail name บอกด้วยนะครับ ว่าเป็น detail B scale สองต่อ หนึ่ง นั่นเองนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ตรงนี้การทำภาพขยายต่างๆ ก็จะง่ายขึ้นนะครับ โอเค ในส่วนต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการทำบอลลูนนะครับ ตัวนี้ อ่า บอลลูนตามจุดต่างๆ ตามตัว drawing นะครับ หรือว่าตาม part ที่เรามีการ disassembly ออกมาในลักษณะนี้นะครับ โอเคคำสั่งบอลลูนนะครับ ก็อยู่ Application Menu เหมือนเดิมนะครับ ก็จะชื่อว่าบอลลูนได้เลยนะครับ เราก็สามารถตั้งความสูงให้สัมพันธ์กับ drawing ได้ ก็คือความสูงของ text นะครับ เช่น สาม start number หนึ่ง เราก็แค่ชี้ที่ part ต่างๆ ที่เราต้องการ เขาก็จะดึงออกมาให้ในลักษณะนี้เลยนะครับ เรียบร้อยเลยแบบนี้ อ่า โอเค อันนี้ก็การทำงานในส่วนของบอลลูนก็จะง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นการทำตัว BOM หรือว่าการ run number ต่างๆนะครับ ปกติการ run number นะครับ เราก็ต้อง copy นะครับ ตัวนี้ number ลงมาทีละตัวแบบนี้ อ่า นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกแก้ไขทีละตัวนะครับ ถ้า part list เราเยอะนะครับ ตรงนี้มันก็ค่อนข้างจะเสียเวลานะครับ ตัวนี้ก็จะมีคำสั่งพิเศษในการช่วย run ตัวเลขก็จะเป็นคำสั่งที่อยู่เมนู Express Incremental Copy สามารถเลือกที่ตัวเลขได้เลย จากนั้นก็สามารถ run ไปตามตารางได้เลย เราแค่ตั้งค่าแค่นิดเดียวเองนะครับ ก็คือจะมีหน้าต่างตั้งค่าขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเลือก distance นะครับ ความกว้างของ table แบบนี้ได้เลย แบบนี้นะครับ amount ก็คือจำนวน ถ้าเราติ๊กแล้วเราใส่ก็สามารถใส่ในการบอกจำนวนได้ เช่น แปดจำนวนนะครับ ตัวเลขก็จะ run ไปให้ถึง แปดจำนวนนะครับ incrementation ก็คือการก้าวกระโดดนะครับ ถ้าใส่ศูนย์นะครับ ตัวเลขก็จะไม่มีการก้าวกระโดดนะครับ ตรงนี้ก็สามารถตั้งค่าพื้นฐานได้นะครับ โอเค เราก็แค่ดึงลงมาตามตัว part list หรือว่า part number ของเราได้เลยแบบนี้ อ่า ตัวการทำตัวเลขก็จะง่ายขึ้นนะครับ แล้วข้อดีของเขานะครับ ก็สามารถดับเบิลคลิกแก้ไขตัวเลขได้เลยนะครับ ตัวเลขแต่ละตัวไม่ผูกติดกันนะครับ แบบนี้ก็จะง่ายเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการ run ตัวเลขที่ช่วยให้ user ทำงานได้ไวขึ้นนะครับ โอเค ถ้ามีการทำ part list เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้บางทีก็ต้องส่งออกไป Excel นะครับ มีการทำตัว price ตัวราคาประเมินราคานะครับ ปกติการ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V ไปวางที่ Excel นะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบของตัวรูปภาพนะครับ ไม่สามารถแก้ไขอะไรเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ก็เช่นตัวนี้นะครับ เราก็เปิด Excel ขึ้นมา อ่า แล้วก็ Ctrl V ไปวางเนี่ยครับ มันก็จะเป็นไฟล์รูปภาพไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะมีการส่งออกตัว แคด นะครับ ตัวตาราง แคด ไปยัง Excel ที่เป็นตาราง Excel จริงๆนะครับ ก็คำสั่งจะชื่อว่าตัวนี้ครับ cat table to Excel นะครับ เราแค่คลิกครอบตารางตัว part list ของเรานะครับ ในลักษณะนี้ อ่า โอเค แล้วก็ enter ตัวโปรแกรมนะครับ ก็จะ generate ตัวตารางไปให้เป็นแบบตาราง table ลักษณะนี้เลยนะครับ ตารางที่ได้เป็นตาราง Excel จริงๆ สามารถดับเบิลคลิกแก้ไขได้นะครับ ในลักษณะนี้เลย อ่า ตัวเลขก็เป็นตัวเลขนะครับ ก็สามารถกดซ้ำตัวเลขต่างๆได้นะครับ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ ก็สามารถกดซ้ำได้เลย อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขจริงๆนะครับ โอเค หรือว่าบางท่านนะครับ มีการทำงานร่วมกับ Excel นะครับ ก็คือมีการทำตารางที่ Excel นะครับ ตัวนี้ อ่า เราก็สามารถเอาตาราง Excel นะครับ มาวางไว้ที่ แคด ที่เป็นตาราง แคด ได้จริงๆนะครับ เช่นตาราง Excel ตัวนี้เป็นตาราง Sales Report นะครับ ที่อยู่มีอยู่ใน Excel นะครับ เราก็แค่ Ctrl C นะครับ แล้วก็นำไปวางที่ตัว Drawing นะครับ ไปเป็นวางแบบ Part Special ตัวนี้นะครับ เลือก ดี ดับเบิลยู จี Entity กดโอเค รอสักครู่นะครับ ตาราง Excel ก็จะติดตัว Cursor Mouse มาแล้วนะครับ แล้วก็ตารางที่ได้ก็จะเป็นตาราง แคด จริงๆ สามารถแก้ไขได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะง่ายขึ้นในการทำงานร่วมกับ Excel นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งนะครับ ตัวที่ช่วยในการทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ โอเค ในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นคำสั่งของตัวโปรแกรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรีเซ็ตโปรแกรมนะครับ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู โอเค สมมุติว่าตัวนี้นะครับ ของตัวเครื่อง User เองนะครับ มีการใช้กันหลาย User นะครับ ปรับเปลี่ยนหน้าตา interface ต่างๆนะครับ ตัวนี้ เช่นนะครับ ผมมีการปรับเปลี่ยน interface ในลักษณะนี้นะครับ เช่น อ่า ไม่ใช่ ขออนุญาตครับ อ่า import เข้ามา สมมุติว่ามีการปรับเปลี่ยนหน้าตา interface ที่ไม่เหมือนตัวโปรแกรม อ่า ไม่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่ อ่า เช่นมีการดึง toolbar ต่างๆออกมานะครับ ให้ดูยุ่งยากในลักษณะนี้นะครับ มีการปรับเปลี่ยน interface ต่างๆ ซึ่งมันจะไม่เหมือนเดิมแบบนี้นะครับ โอเค บางทีนะครับเราอยากได้หน้าตาแบบเดิมของตัวโปรแกรมนะครับ ตัวนี้ก็สามารถตั้งค่า Reset Store ได้นะครับ หรือว่า Reset Setting to Default นะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้ทุกท่านปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาก่อน อ่าปิดตัวโปรแกรมลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ตัวรูปค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า reset นะ setting แบบนี้เลยนะครับ ตัวโปรแกรมนะครับก็มีการ backup reset ไหมนะครับ ตัวนี้แล้วแต่ทาง user เลย ถ้าต้องการ backup เก็บไว้เราก็สามารถกดได้ แต่ถ้าต้องการเป็นแบบตัวโปรแกรมเริ่มต้นนะครับ clean clean ก็แนะนำให้กดตัว reset custom setting นะครับ ตัวนี้ได้เลย โอเค แล้วก็ลองเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาใหม่ครับอ่าตัวโปรแกรมเปิดขึ้นมานะครับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าต่างของตัวโปรแกรมเริ่มต้นเลยแบบนี้เลยนะครับ เผื่อบางท่านนะครับมี user หลายคนใช้งานในเครื่องเดียวกัน ก็สามารถใช้คำสั่งนี้นะครับ เพื่อรีเซ็ตตัวโปรแกรมกลับมาเป็นหน้าต่างหรือว่า interface แบบเดิมได้นะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการนำเข้าตัว เอส วี จี ไฟล์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์รูปภาพนามสกุล เอส วี จี นะครับ ถ้าตัวนี้ปกติเวลาเรา insert นะครับ ตัวไฟล์รูปภาพนี้เข้ามาอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตคนดู insert นะครับ ตัวไฟล์รูปภาพนี้เข้ามาก่อนนะครับ โอเค ก็จะเป็นตัวนี้เวลา insert เข้ามานะครับ สังเกตดูไฟล์ที่ได้จะเป็นไฟล์รูปภาพนะครับ แต่ถ้าอยากได้ insert เอส วี จี ไฟล์เข้ามาที่เป็นเส้นเพื่อนำไปเข้าเครื่อง Laser Cut เพื่อตัดงานต่างๆ ตัว GstarCAD ก็สามารถทำได้นะครับ โอเค ก็จะเป็นตัวคำสั่งที่อยู่ที่ตัว G นะครับ import แล้วก็เลือกเป็น other file แล้วก็นำเข้า เอส วี จี ตัวนี้ได้เลยนะครับ เราก็ไปหา เอส วี จี ไฟล์ของเราได้เลยนะครับ โอเค ตัวนี้เนี่ยครับ ข้อแตกต่างนะครับ ของตัวนี้ก็คือตัว เอส วี จี ที่ import เข้ามานะครับ ถ้าเราระเบิดออกเขาก็จะเป็นเส้นเป็นอะไรให้ ตัวนี้ก็สามารถนำเข้าเครื่อง Laser Cut ต่างๆ ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานร่วมกับ เอส วี จี ไฟล์ง่ายๆนะครับ ก็สามารถนำเข้าเครื่อง Laser Cut ต่อไปได้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของตัว Benefit ของตัว GstarCAD นะครับ โอเค เดี๋ยวกลับไปดูที่ PowerPoint ต่อ นะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นตัวอ่าลูกอ่า CAD Profi นะครับ ที่เป็นตัว plugin เสริมของตัวโปรแกรมนะครับ ก็สามารถดึงอุปกรณ์เข้ามาพร้อมถอดปริมาณงานได้เลยนะครับ ก็จะมีงานพวก Mechanical Electrical เอช วี เอ ซี and Piping แล้วก็พวกงาน Tech นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น Customer Reference นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Automotive Auto Part นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม Electronic อันนี้ก็จะเป็น Food อาหารนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Plant Oil Gas อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่มีตัว High License สูงๆนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการติดตั้งนะครับ ก็จะเป็นมีทั้งแบบซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ก็จะเป็นตัว license นะครับ ส่วนฮาร์ดแวร์ก็จะเป็นตัว ยู เอส บี แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบ ไอ ที นะครับ ก็จะเป็นแบบ Network นะครับ Network ตัวนี้ก็จะมีการเก็บ log file แล้วก็จะมีการแสดง dashboard ให้ด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการ Service Support นะครับ ก็จะเป็นช่องทางติดต่อต่างๆนะครับ โอเค แล้วก็จะมีพวก Free Maintenance นะครับ Subscription หนึ่ง ปี อันนี้ก็จะเป็นหน้าราคา โอเคนะครับ ก็ demo ของตัว GstarCAD สองพันยี่สิบสาม ก็จะประมาณนี้ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ตรงนี้ โอเค